ดูกัน ครูเดินทางออกจากบ้านไปทางทิศตะวันออกอ่ะอันนี้ต้องวาดรูปแล้วคือเวลาวาดรูปอันเนี้ยทิศเหนืออยู่ข้างบนนะ นี่คือทิศเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกทิศใต้นะครับอืมต้อง ต้องใช้อย่างนี้นะอืม เอาล่ะครูเดินทางไปทางทิศตะวันออกนะฮะระยะทาง สองจุดสี่ กิโลเมตรและขึ้นทางทิศเหนือ สามจุดสอง กิโลเมตรถึงโรงเรียนพอดีจงหาระยะทางระหว่างบ้านกับโรงเรียน ในที่นี้หมายถึงว่าระยะห่างแบบเส้นตรงอ่ะคือสั้นที่สุดอ่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือเอียงๆนั่นแหละอ่ะเติมให้อีกหน่อยนึงก็ได้ คือบ้านเนี่ย บ้านอยู่ตรงนี้นะฮะ เดินทางไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ขึ้นไปทางทิศเหนือ ถูกไหมครับแล้วก็จะเจอโรงเรียน ถูกไหมฮะโรงเรียนมีเสาธงเนาะอืม เราก็จะเจอโรงเรียน เขาถามว่าระยะทางระหว่างบ้านกับโรงเรียนเนี่ยก็คือไอ้อย่างเงี้ย
คิดเสร็จแล้วครับ
เท่าไหร่คิดเสร็จแล้ว
สี่กิโลครับ
สี่กิโลอ่ะยังไม่ทันจับเวลาเลยเก่งมากอ่ะลองดูนะ สองจุดสี่ แล้วก็ตรงนี้คือ สามจุดสอง ถูกปะ อ่าเราเราคิดยังไงฮะไหนลองบอกมาสิ
ก็ สามจุดสองคูณสามจุดสองบวกกับสองจุดสี่คูณสองจุดสี่
ยาแต่เลขมันเยอะเนาะคิดอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่อ่ะมันคือสามคูณด้วย ศูนย์จุดแปด ทันแทน เดี๋ยวนะข้างล่างมองไม่เห็นสักครู่ ชึบ อ่ะคิดอย่างที่พี่กำลังเขียนได้ไหม สามจุดแปด มันก็คือ สี่ แปด สาม สอง สี่ คูณด้วย ศูนย์จุดแปด แทนแทน โอเคไหม เพราะนั้นตัวสุดท้ายมันก็คือห้าคูณด้วย ศูนย์จุดแปด ถูกไหมครับห้า แปด สี่สิบคำตอบก็คือสี่กิโล ได้ไม่ต้องคิดทศนิยมด้วยไม่ชอบ โอเคป่ะ คืออันนี้เราทำข้อสอบแล้วเนาะเพราะนั้นพี่จะเลือกวิธีที่ดีที่สุด ง่ายที่สุดคิดเลขน้อยที่สุดนะครับโอเคไหมเพราะนั้นอะไรที่มันเทียบกับสามเหลี่ยมที่เราเคยเรียนสาม สี่ ห้า ห้า สิบสอง สิบสามอะไรเงี้ย นะฮะพยายามเทียบ นะครับ อืม